สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลนะคะที่ wsn clinic นะคะ ก็คือมีน้องๆถามมาว่าหลังทำตาไปแล้วหางตาตก มีวิธีแก้วิธีไหนไหมที่ไม่ใช่การทำตาก็วิธีนี้เลยนะคะ ยกหางตานะคะ ยกคิ้ว เดี๋ยวพี่หมอให้ดูลูกค้าจริงนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยนะคะ ของลูกค้ามีปัญหาหางตาตรงนี้ตกเนาะทำตามาแล้ว แต่ชั้นตาสวยอยู่ เราก็จะทำการเย็บยกหางตาเนาะก็คือตัดเนื้อที่ใต้ท้องคิ้ว เย็บยกขึ้น ตัวหางตาที่คว่ำๆตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตดูใกล้ๆหน่อยนะคะ ก็จะยกขึ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องทำตานะคะ ซึ่งจะตอบโจทย์ในน้องๆบางคนที่ทำตาไปแล้วรู้สึกตาง่วง ตาเศร้า ตาไม่สดใส วิธีนี้ก็ช่วยได้นะคะ ยกคิ้วโดยซ่อนแผลไว้ใต้ท้องคิ้ว ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องของหางตาตกหนังตาตกได้นะคะ แต่ถ้าใครสงสัยยังไงก็สามารถส่งรูปเข้ามาให้แอดมินช่วยประเมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ